จากกฎอัตราเนี่ยเราสามารถหาอันดับของปฏิกิริยาได้โดยพิจารณาผลจากการทดลอง สมมุติว่าผมกำลังสนใจปฏิกิริยานะครับ ปฏิกิริยาหนึ่งตามสมการที่ 1 ตรงนี้ ปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาที่เราเคยเห็นในปฏิบัติการ 112 นะครับ สารตั้งต้นที่สนใจมี 3 ตัว นะครับ คือฝั่งนี้ทั้งนั้นเลยพอเรารู้ว่าสารตั้งต้นมี 3 ตัวตรงนี้ใช่ไหม จากกฎอัตราเราจะต้องเขียนสมการกฎอัตราได้ตามนี้ อัตราการเกิดปฏิกิริยาตัว R นะครับ จะมีค่าเท่ากับค่าคงที่ คูณกับความเข้มข้นของสารตั้งต้นที่มีอยู่ 1 2 3 ตามนี้ นะครับ แล้วยกกำลังด้วยตัวแปร ในที่นี้ผมใช้ x y z ซึ่ง x y z พวกนี้คืออันดับของปฏิกิริยาเทียบกับสารแต่ละชนิด เมื่อคุณทราบค่า x y z นะครับ คุณเอามารวมกันจะได้อันดับรวมของปฏิกิริยา จุดนี้เราก็ทำการพิจารณาว่าเราจะหาอันดับของปฏิกิริยาได้อย่างไรนะครับ เราจะต้องหาออกมาว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ และ z มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้สิ่งที่เราจะใช้ในการพิจารณานะครับ เราจะต้องดูว่าสมการที่เราเซตไว้จากกฎอัตราเนี่ย มันมี ตัวแปรอยู่กี่ตัว ในที่นี้มีเท่าไหร่ มี x y z ใช่ไหมครับ บ่งบอกว่ามี 3 ตัวแปร 3 ตัวแปรตรงนี้ มันจะเกี่ยวข้องกับการที่เราจะต้องไปเซตการทดลอง คือเราจะต้องมี 4 การทดลองเป็นอย่างน้อย ไอ้ 4 การทดลองที่เรามีเนี่ยนะครับ จะเป็นการศึกษาโดยที่มีการปรับเปลี่ยนความเข้มข้น เพราะฉะนั้น 1 สารเปลี่ยนความเข้มข้น 2 สารความเข้มข้นคงเดิม จะต้องทำแบบนี้นะครับ อย่างน้อย 4 การทดลอง คุณจะมี 5 6 7 อะไรก็ได้ นะครับ แต่ถ้าคุณมีแค่ 3 คุณจะไม่สามารถหา x y z ได้ เดี๋ยวเราไปดู กระบวนการต่อมานะครับ จากตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมพิจารณาการทดลองที่อุณหภูมิเดียวกัน ที่อุณหภูมิหนึ่ง โดยที่ใช้สารมีความเข้มข้นต่างกันเอามารวมกัน แล้วเราสามารถหาความเข้มข้นของสารแต่ละชนิดได้ตอนที่วินาทีที่0นะครับ เพราะฉะนั้นที่เวลาเริ่มต้น t เท่ากับ0เราควรจะหาความเข้มข้นของสารออกมาให้ได้ ความเข้มข้นของสารแต่ละชนิดเนี่ยจะต้องเป็นไปตามที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้นี้นะครับ เรามี 3 สารใช่ไหม1 สารความเข้มข้นเปลี่ยน 2 สารความเข้มข้นคงที่ เพื่อทำการเซต4 การทดลองเมื่อเราทำการเซต4 การทดลองเป็นอย่างต่ำแล้ว ปรากฏว่าผมได้ผลลัพธ์ตามตารางที่อยู่ตรงนี้นะครับ3 สารที่เราพิจารณาคือตัวนี้ ตัวนี้ และตัวนี้ ซึ่งในตารางก็คือผมให้อันนี้เป็นหมายเลข 1 2 1 2 3 ส่วนตัวนี้ไม่เกี่ยว ส่วนอัตราการเกิดปฏิกิริยาคือตัวนี้ เราจะเห็นว่าปฏิกิริยาที่1เนี่ยคล้ายๆกับเป็นปฏิกิริยาแรกที่เซตขึ้นมานะครับโดยที่เราจะสนใจว่าสารตัวแรกมีความเข้มข้นเท่ากับเท่านี้ สารตัวที่2ความเข้มข้นเท่ากับเท่านี้สารตัวที่3ความเข้มข้นเท่ากับเท่านี้ ทีนี้พอเราจะเซตการทดลองเพิ่มเติมเซตการทดลองที่2ขึ้นมาโดยอ้างอิงจากการทดลองที่1นะครับจากการทดลองที่2เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเราเทียบกับการทดลองที่1ความเข้มข้นตัวนี้เปลี่ยนแต่อันนี้เป็นไงเหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมตามที่ผมบอกไว้ตรงนี้ไหม1สารความเข้มข้นเปลี่ยน2สารความเข้มข้นคงที่ โอเคนะ เราก็สามารถหาค่าอัตราการเกิดปฏิกิริยา ของการทดลองที่2ได้ ต่อมาการทดลองที่3จะใช้การอ้างอิงกับการทดลองที่1นะครับเมื่อกี้นี้การทดลองที่2เราเปลี่ยนตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมดังนั้นการทดลองที่3เนี่ยเราจะให้ตรงนี้คงที่และเปลี่ยนเทอมนี้กับเทอมนี้ ส่วนอันนี้คงที่ คงที่2เปลี่ยน1ตาม concept ตรงนี้ได้ค่า r นี้ออกมา สุดท้ายการทดลองที่4ก็จะเอาการทดลองที่4ไปอ้างกับการทดลองที่1โดยที่จะใช้ตัวนี้ ที่เปลี่ยน ส่วนตัวนี้ กับตัวนี้คงที่ ตัวนี้กับตัวนี้ คงที่ เป็นไปตามที่เซตไว้ตรงนี้ นะครับ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ ไปพิจารณาหาค่า อันดับของปฏิกิริยาได้ขั้นตอนในการหา อันดับปฏิกิริยาเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายพยายามฟังให้เข้าใจแล้วผมจะมั่นใจได้เลยว่าเวลาคุณไปเจอข้อสอบ ถ้าคุณไม่ได้ตื่นเต้นมากจนเกินไปนะคุณจะต้องทำได้ทุกคน จากข้อมูลตรงนี้นะครับ เราจะพบว่าข้อมูลเนี่ยที่มันมีความเข้มข้นที่หลากหลายเนี่ย นะครับเราสามารถนำไปแทนในสมการนี้ ถูกไหมเราสามารถนำไปแทนในสมการนี้โดยที่ค่า k เรายังไม่รู้ค่าความเข้มข้น เรารู้แล้วเนี่ย ถ้าในกรณีถ้าเราเอาการทดลองที่1มาใช้ ความเข้มข้นมันคือค่านี้ ส่วนตัวนี้ความเข้มข้นมันคืออันนี้ อันนี้ความเข้มข้นเป็นอันนี้และค่า r คืออันนี้ เวลาที่เราทำข้อสอบจริงๆเนี่ยทุกอย่างจะเป็นตัวเลขหมดแต่ในสไลด์ที่ผมเอามาให้ดูมันเป็นรูปภาพเพราะว่าจะได้ง่ายต่อการเปรียบเทียบ ให้เห็นเป็น concept นะครับเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูแหละพอเราเห็นจากการทดลองมี4การทดลองแล้วเราจะได้สมการที่สัมพันธ์กับการทดลอง4สมการหน้าที่ของเราคือหา x y และ z ถูกไหมจากตรงนี้เดี๋ยวผมจะ copy สไลด์หน้านี้เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะให้คุณหาค่า y ออกมาด้วยนะครับเราจะคุยกันแบบเร็วๆว่า y สามารถหาได้อย่างไร กลับมาตรงนี้เหมือนเดิม 4 สมการตรงนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราต้องการหาค่า x เป็นอันดับแรก เราเห็นว่าเทอม x มันอยู่ตรงไอโอไดด์ถูกไหมนะครับ หลักการก็คือคุณอ่านตามตรงนี้เลยหลักการ ให้ไปดูเทอมความเข้มข้นที่มี x อยู่ เทอมที่มีความเข้มข้นที่มี x อยู่คือเทอมตรงนี้ถูกไหมครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีอยู่หนึ่งสมการที่ไม่เหมือนใคร ให้เอาสมการนั้นเป็นสมการแรกที่เราเลือก ดังนั้นเราจะได้แล้วว่าเราเลือกสมการที่ 2 เพราะเทอมมันอยู่ตรงนี้ที่ไม่เหมือนใคร ผมเลือกสมการที่ 2 ออกมาได้แล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอันแรกที่เราเลือก ทีนี้พอเราเลือกสมการที่ 2 ไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นต่อ เหลืออีก 3 สมการที่เราจะต้องเลือกมาใช้ โดยหลักการก็คือ สมการที่ 2 ที่เราเลือกไปแล้วเนี่ย เทอมตรงนี้ไม่เหมือนใครใช่ไหม มันจะมีเทอมนี้กับเทอมนี้อยู่ ดังนั้น เทอมที่มันเหลืออยู่ตรงนี้เนี่ย เราจะต้องไปเลือกอีกหนึ่งสมการ ที่มันมีเทอมเหมือนกับตรงนี้กับตรงนี้ ซึ่งถ้าเรามองอย่างรวดเร็วเนี่ย เทอมที่มันเหมือนกับตรงนี้คือสมการที่ 1 ดังนั้นเราเลือกอีกหนึ่งสมการคือสมการที่ 1 มาใช้นะครับ คุณมี 2 สมการที่เลือกละ เดี๋ยวเราจะนำ2สมการนี้มาหารกัน คุณอาจจะใช้เป็นสมการที่ 2 ตั้งนะครับ แล้วหารด้วยสมการที่ 1 แบบนี้ก็ได้ หรือคุณจะเอาสมการที่ 1 ตั้ง แล้วหารด้วยสมการที่ 2 แบบนี้ก็ได้ พอหารเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันจะมีเทอมบางเทอมที่ตัดกันออกไปได้ แล้วมันจะมีบางเทอมที่ยังคงอยู่นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ถ้าเรามองจากจุดนี้นะครับ คุณเอาหารมาใส่ตรงนี้เดี๋ยวผมลากเส้นเป็นสีแดงเลยนะ ผมจะเอา2สมการนี้หารกันนะครับ เทอมนี้กับเทอมนี้มันเป็นตัวเลขใช่ไหม มันก็จะหารกันอยู่ฝั่งด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ ส่วนด้านขวามือจะมีเทอมที่ตัดกันได้นะครับ ในการทดลองนี้เป็นการทดลองที่ศึกษาปฏิกิริยาเคมีเดียวกัน เพราะฉะนั้น K ตรงนี้ที่คุณเห็นเป็น K1 K2 K3 K4 เนี่ย เลขอันนี้เป็นระบุชื่อการทดลองไว้นะครับ K1 ก็คือเป็นของการทดลองที่ 1 K2 การทดลองที่ 2 K4 เป็นการทดลองที่ 4 แต่เรารู้ว่าค่า K มันเท่ากันใช่ไหม เมื่อคุณนำมาหารกัน K2 กับ K1 ตัดกัน และเทอมความเข้มข้นคุณจะเห็นว่าเทอมที่เป็นของ x เนี่ยมันมีความต่างกันอยู่ เราไม่สามารถจัดการมันได้ทันที แต่ถ้าเป็นเทอมของ y กับของ z เนี่ยสมการข้างบนอันนี้กับสมการข้างล่างอันนี้มันเหมือนกัน ดังนั้นคุณจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าคุณตัดอันนี้ ตัดอันนี้ได้ เพราะฉะนั้นเหลือสมการโดยรวมคือแค่ตรงนี้เองเนี่ย เทอมนี้ นะครับเทอมนี้เทอมนี้และเทอมนี้ ย้ายข้างสมการไอ้เทอมที่อยู่ตรงนี้เนี่ย มันจะมีตัว x กำกับไว้อยู่ถูกไหม เราก็จะไปหาตัว x ได้นะครับอ่ะต่อมา ตอนนี้คุณรู้วิธีการหา x นะ ถ้าเราจะหา y เราสามารถหา y ได้โดยใช้หลักการ คล้ายๆกันเลยอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะแก้ตัวนี้ นะครับถ้าจะหาตัวแปร y ต้องทำอะไร ก็ไปดูเทอม y เทอม y มันจะอยู่ตรงนี้ถูกไหม ที่ไม่เหมือนชาวบ้านคืออันไหนเอ่ย คือสมการตรงนี้สมการที่3เพราะฉะนั้นเราจะเลือกสมการที่3เป็นสมการแรกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คุณก็ไปเอาสมการที่3มา คือสมการนี้ พอเราเลือกสมการที่3ไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมมาร์กไว้ตรงนี้ก็ได้ อีกสมการหนึ่ง สิ่งที่คุณจะเห็นก็คือ มันจะถูกบังคับว่า เทอมที่เป็นความเข้มข้นของอันนี้กับอันนี้ จะต้องเหมือนกับสมการที่3ซึ่งเราเห็นอยู่มีสมการเดียวใช่ไหมที่เหมือนทั้งคู่ ก็คืออันนี้กับอันนี้ซึ่งเป็นของสมการที่1ดังนั้นเราเลือกอีกสมการหนึ่งคืออันนี้ คุณก็เอา1ตั้งหารด้วย3ก็ได้หรือ3หาร1ก็ได้เพราะหารกันอ่ะ สมมติว่าหารกันนะ เทอมนี้กับเทอมนี้เป็นไง ก็ยังต้องติดตัวเลขไว้ส่วนอันนี้กับอันนี้ตัดกัน เทอมนี้กับเทอมนี้ตัดกันได้ เทอมนี้กับเทอมนี้ ต้องเก็บไว้ก่อนเพราะตัดไม่ได้เทอมนี้กับเทอมนี้ตัดได้ ก็จะเหลือแค่ เทอมนี้เทอมนี้ เทอมนี้กับเทอมนี้ในการหาค่า นะครับอันนี้เป็นการเซตว่าเราจะเลือกสมการอันไหนมาใช้บ้างเดี๋ยวลองดูตัวอย่าง นะครับ น่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ